เผยสัมพันธ์ทรายสก๊อตเงือกหนุ่มคนดังกับแฟนหนุ่ม มายด์ ลภัสลัล ดาราสาว ก็ว่าน่าคุ้นๆทรายสก๊อตเงือกหนุ่มนักอนุรักษ์ทะเลที่กำลังโด่งดังอยู่ตอนนี้กับแฟนหนุ่มของมายด์ ลภัสลัลดาราสาว หลังจากหลายๆคนต่างบอกว่าคุ้นๆหน้าเงือกหนุ่มทรายสก๊อตอดีตที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่กำลังเป็นประเด็นโด่งดังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์หลากหลายมุมมองถึงการอนุรักษ์ทะเลไทยล่าสุดมีการเปิดเผยว่าหนุ่มทรายสก๊อตคือน้องชายแท้ๆของพายสุนิตสก๊อต ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มนอกวงการของนักแสดงสาวหมวยสุดน่ารักมายด์ ลภัสลัลนั่นเอง การเปิดเผยความสัมพันธ์พี่น้องคู่นี้ ทำให้จิ๊กซอว์ความคุ้นหน้าของหนุ่มทรายกระจ่างขึ้นมาทันที ความพิเศษยังไม่หมดเพียงเท่านั้นหลังจากสืบค้นข้อมูลก็พบว่าโปรไฟล์ของสองพี่น้องนั้น ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวทั้งคู่เป็นบุตรชายของคุณแม่จีรานุช ภิรมย์ภักดีกับสามีชาวสกอตแลนด์ ทำให้มีศักดิ์เป็นหลานของคุณจำนงภิรมย์ภักดีประธานบริษัทบุญรอดบริวรี่จำกัด ผู้ผลิตเบียร์สิงห์และสินค้าในเครือมากมายเท่ากับว่าหนุ่มทรายคือทายาทแห่งตระกูลภิรมย์ภักดี หรือทายาทสิงห์รุ่นที่สี่นั่นเองโดยพบว่าทรายสกอตหรือทรายศิรณัฐสกอตลูกครึ่งไทยสกอตแลนด์ทายาทรุ่นที่สี่ของสิงห์คอร์ปอเรชั่นเป็นลูกชายของจีรานุชภิรมย์ภักดีกับอดีตสามีชาวสกอตมีพี่ชายหนึ่งคนคือพายสุนิตสกอตมีศักดิ์เป็นหลานตาของจำนงภิรมย์ภักดีประธานบริษัทบุญรอดบริวรี่จำกัด งานนี้ถึงบางอ้อก็ได้คำตอบที่หลายคนบอกว่าทำไมคุ้นๆหน้าหนุ่มทรายสกอต เพราะเป็นน้องชายของหนุ่มพายแฟนหนุ่มนอกวงการของดาราสาวมายด์ ลภัสลัลนั่นเอง